ไอ้ยะ โอ้โห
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 โอ้โหอัดกันเลยครับเป็นกู้เลยครับ
โอ้โหอยากจะได้ทองอยากจะได้ทอง กูได้กินแล้วนะกูได้กินแล้ว โอเคโอเค
โอ้โห
ครับ ให้ข้าวมัน กึ่งสุกกึ่งดิบนะมีขุ่นๆแบบนี้บ้างใสๆบ้างอันนี้เราจะ ไปเอาน้ำมันออกแล้ว เราจะเอาน้ำข้าวมากินด้วยนะครับนี่เป็นข้าวอินทรีย์นะครับกินน้ำข้าวได้สบาย สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ครับผมขอต้อนรับท่านผู้เบิ่งทุกท่านเข้าสู่รายการจังแมนคักครับ
ครับ ครับผมอาจารย์แจ็คครับผม
ครับผม ลูกศิษย์รักครับ <laughs> วันนี้ครับวันนี้เราจะมาบุกเกาะล้างครับอาจารย์
<laughs> ครับ ใช่ครับ
บุกเกาะล้างเป็นปะ
ครับผมก็สภาพเหมือนเกาะร้างจริงๆนะครับ
เกาะล้างบ่อล้างนั่นเองนะบ่อล้าง
เป็นบ่อเก่านะครับผม
เราจะมาหาอยู่หากิน
มากินข้าวปลากันวันนี้
โอเค กินข้าวปลา
ครับผม
จะหาถ้าไม่ได้อะไรในนี้ก็คือจะกินข้าวเปล่าใช่ไหม
น่าจะเป็นข้าวเปล่านะครับ
<laughs> โอเคครับ จริงๆบ่อนี้นะครับท่านผู้เบิ่งครับก็คือมันไม่ได้ทำอะไรเลยมันล้างมาก
ครับ ครับผม
เป็นบ่อของอาจารย์แจ็คเอง
ครับผม
แต่ว่าอาจารย์บอกว่ามันมีสัตว์ประหลาดอยู่ในนี้
ครับมันมีครับ
มันมีตัวอะไรครับอาจารย์ครับ
ก็จะเป็นพวก
ตัวเงินตัวทอง
ทุกอย่างตัวเงินตัวทอง ไม่นะครับคือเป็นบ่อก็เป็นบ่อเลี้ยงปลาเก่าครับแต่ไม่รู้ว่าปลาเนี่ย มันไม่ได้สูบมานานแล้วมันจะพอมีหลงเหลืออยู่หรือเปล่า
ผมจะกินปลาคอมีป่ะปลาคอ
ปลาขอก็ต้องไปหาครับผม
อ่ะงั้นความมุ่งหวังของเราคือปลาคอ
ใช่ จัดไป
แล้ววิธีดักครับอาจารย์วิธีดัก
เราจะใช้ไอ้ตัวเนี้ยนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยดักครับผม
อ๋อเขาเอ่นว่ายัง
ภาษาอีสานเกิดว่าจันครับ
จัน
จัน
แปลว่าอะไร
แปลว่า ตัว นั่นไม่แน่ใจลากคำราชาศัพท์มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับผม
ราชศัพท์เลยนะศัพท์นะ มาจากไหนไม่รู้แต่ว่าไม่ใช่อังคาร
ก็ ไม่รู้ แต่เรารู้ทำอยู่นะครับ
รู้ทำมันทำยังไงทำไง
เคยเห็นในเด็ก ลักษณะว่ามันจะเป็น กลไกนะครับ ที่เหมือนปิดเปิดนะครับกลไกปิดเปิดนะฮะ ปลามันจะเข้ามาตรงนี้นะครับ
ครับ
วางไว้ตรง
ก็คือวางไว้ในน้ำ
น้ำปลามันจะเข้ามาเล่นน้ำ
พอเข้ามาปุ๊บ
พอมันเข้าไปเล่นน้ำมันไปชนกลไกปุ๊บ กลไกก็จะทำงานตัวนี้ก็
โอ้ไม่ต้องมีเหยื่อไม่ต้องมีอะไรเลยเหรอ
ไม่ต้องเลยครับ
มันจะเข้าได้ไงมันจะรู้ว่ามันต้องมา
ก็เราจะต้องทำให้พื้นที่มัน น่าอยู่น่าเข้านะครับนะฮะ
อ๋อนี่คือสมัยโบราณเลย
ใช่สมัยโบราณตัวนี้มันก็จะปิดปุ๊บ
ครับ
ปลาอยู่ด้านในเสร็จเราครับผม
เสร็จเราเลย
ครับ
ซึ่งอาจารย์ตอนนี้ก็คืออาจารย์ได้มาวางไว้ตั้งแต่เมื่อคืน แล้ว
แม่นแล้ว
โอเคนะครับ
ครับเฮาสิไปย่ามมามันสิ
สำหรับ พยายามเบิง
มีบ่นะครับจังสิว่า
สำหรับวิดีโอเมื่อคืนนะอาจารย์ไว้ถ่ายทำไว้บ้างแล้วเดี๋ยวเราตัดไปชมเมื่อคืนกัน
ครับผม
ครับ
เอามาวางไว้ในตำแหน่งที่เราจะทำการดักนะครับ ก่อนอื่นก็ นะครับ ทำความสะอาดตรงบริเวณทางเข้านะครับเพื่อจะให้ปลามันเข้ามานะครับผม หมายแรกที่เรา มาเช็คดูว่า
ตรงไหนนี่ป่ะ
ตัวนี้ครับผมคือตัวนี้นั่นเอง
เมื่อวานไม่ได้มาด้วย
ครับผม
มันเป็นยังไงยกเลยไหม
ก็ เราเหมือนว่าจะมีเขานะครับว่า ความโชคดีนะครับว่ากลไกมันทำงานครับ
มันกลไกมันทำงานยังไงอาจารย์เห็นยังไง
มันหลุดไปแล้วนี่
เอาบ่
ครับมันหลุดไปแล้วนี่ครับ
โอ้ โอ้เรียบร้อย
แล้วฝาก็ปิดไปแล้วแต่ว่าเราเช็คดูว่าอะไรอยู่ข้างในเปล่า
ยกเลยไหมยกเลยไหม
ยกเลยไหม
ยกเลยไหมเอาไว้ก่อนดีกว่า
เอาไว้ก่อนดีกว่านะไปลุ้น
เอาไว้ก่อนเพราะว่าเอาไปลุ้นทีหลังเผื่อเราจะจริงๆเราตั้งใจมาล่าด้วยการใช้เบ็ด
ครับ
เราจะล่าชะโดเอ้ยไม่ใช่ล่าปลาช่อน
ครับผม
ปลาคอใหญ่นะครับ
อ่ะฮะ
ในนี้ผมอยากกินมากปลาคอเผา
ลองดูว่า
เกลือวันนี้
มันจะมีหลงเหลืออยู่ไหม
จะกินปลาคอเผาเกลือหรือเกลือกับข้าวก็ไม่รู้นะครับ
ครับผม
โอเค
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเราไป
ครับ
ตกเบ็ดกัน
เดี๋ยวไป ติดตามตอนต่อไปครับผม
อ่ะ ไม่ตอนต่อไป ตอนนี้แหละ
<laughs> ตอนนี้เลยยัง
โอเคครับไป โอเคครับอาจารย์
ครับ
ก็จะมาหาเหยื่อไปตกเบ็ดนะมีอาจารย์บอกว่ามี2อย่างก็คือขี้กะโรยกับแมงกีซอนนะ
ครับผม แมงเกสรก็พอได้
ขี้กะโรยก็คือไส้เดือนนั่นเอง
ครับผม
เดี๋ยวขุดดู มีไหมหรือปลามันกินหญ้าไหมเอาหญ้าไปให้มันกิน
<laughs> อยู่ไหนวะ นี่ไง
นี่มาแล้วมาแล้ว ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อาจารย์ เราขุดมาแล้วระดับหนึ่ง โอเคนี่
พอแล้วมั้งเนาะ
แล้วก็แมงกีซอนเราก็ได้เหมือนกันนะครับแมงกีซอนเนี่ย นี่แมงกีซอนขุดมาแล้วนี่ แมงกีซอนนี่ ปลา
กดมา
คอนี่ชอบมากนะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราไป ได้เยอะแล้ว
อืม
น่าจะได้ไปล่ากัน
ครับผม
เดี๋ยวนะ ไปซื้อแบบสี่เด้อ กันน้ำแข็งไหม เด้อเดี๋ยวลุงให้ค่าเมื่อย <laughs> ตอนนี้ผมก็กำลังจะสั่งคนงานของผม
ครับผม
เพียงเบ็ดแล้ว
แป้ง
<laughs> พี่น้อง <laughs> สุดสวด ไหนว่าได้
โอเค
สัตว์ประหลาดในนี้จะมีจริงหรือไม่ ตอนนี้อาจารย์แจ็คก็กำลังจะเคลี้ยงแล้ว
ครับผม
ได้เลิกได้ยาม แม่นๆเด้อ
ครับ
มันหมานไป
เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวไม่ได้รู้กันนะครับผม เดี๋ยวหาไม้ก่อนครับ
ก็ พรานของเราบอกว่าวางเลยครับ วางเลย ก็คือไม่ลากไม่อะไร
หลังจากนั้นเราก็ไปหุงข้าวกันนะครับ
เพราะว่ามันเป็นหากินหน้าดินอยู่แล้วใช่ไหมอาจารย์
หุงข้าวไว้แล้วก็ไปหาวัตถุดิบมาทำกับข้าวนะครับ โอเค
เรือหุงเขา แดดร่มลมตก มันเข้าแรงกัน เอาเต้นเลย
<laughs>
เคยไปไหมคะลูกเสือ
มา
ไม่เคยเหรอ
กรุงเทพไม่มี
เขาต้องร้องแล้วเขาเต้นนะเต้นเหมือนลิง
กรุงเทพไม่มีอ่ะ
เหรอ เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้มาเรียนนี่เลยไหม มาเรียนนี่เลยเปล่า หรือว่ามาเที่ยวเฉย
ก็มาเรียนแล้วเนี่ย
มาเรียนนี่ใช่ไหม เดี๋ยวได้ไปครับลูกเสือ
เรียนให้จบเลย
ดีมาก อยู่นี่แหละ ระวังนะ
เรียน มันเรียน
ใคร เหรอ ชื่ออะไรเราชื่ออะไร จ๊ะโอเคเดี๋ยววันนี้เราย่างจ๊ะนะ
ฮะย่างปลา
เราย่าง จ๊ะและย่างจ๊ะนี่แหละ
ย่างปลา
เดี๋ยวเราย่างจ๊ะเดี๋ยวไปอาบน้ำดีๆแล้วก็เอาเกลือพอกเอาแค่ขาก็พอ นะขาข้างเนี้ยลายๆเนี่ยน่าอร่อย
ไม่ย่าง
นะ เอาไหม
เอาเขามาล่างครับเศร้าเขาครับ
ไม่ สัญญาณ 80,000 กว่า
พอไหม อีกไหมท่าน
ฮะ
พอไหม
เอาให้พอดี
พอดีเนาะ โอเค
โอเค เอาน้ำใส่หลายๆ
แบบแรกเราก็ต้องล้างก่อนนิดนึง ล้างเศษอะไรที่มันเป็น
ข้าวนี้เป็นข้าวอะไรครับ
ข้าวหอมมะลินะครับเป็นข้าวหอมมะลิอินทรีย์นะครับผม
อินทรีย์ ยี่ห้อ
ข้าวละมุนครับ
ทำไมถึงรู้ว่ายี่ห้ออะไรครับ
เพราะว่ามันอร่อยจริงๆครับยี่ห้อนี้
<laughs> มันเป็นแบรนด์ของพวกเราเองนะครับ
มันเป็นแบรนด์ของเราเอง
พวกเราเองก็เป็น ชาวนาวัยรุ่นนะครับจริงๆก็ ไม่วัยรุ่นเท่าไหร่นะแก่ตัวแล้ว
ครับผม
ก็อยากจะทำอะไรดีๆให้ชาวบ้าน
ครับ
ให้ชาวบ้านได้กินให้พี่น้องเราแหละคนไทยได้กินนะครับก็ เลยแหวกแนวนิดนึงเรามาทำ แบรนด์ข้าวอินทรีย์นะครับ ไม่ใส่อะไรเลยที่เป็นเคมีนะก็ หุง สีแบบธรรมชาติปลูกแบบธรรมชาตินะครับมันก็จะได้ข้าวที่มันมีความอร่อยนะเรียกว่าแบรนด์ข้าวละมุนนะครับเป็นข้าวจากหอมจังหวัดสุรินทร์นะครับฝากไว้ด้วยถ้าใครสนใจนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเข้าไปตามที่เพจได้นะครับข้าวละมุนนะครับ ข้าวอินทรีย์ 1,000,000% สีก็ไม่ใช้ ไม่ใช่มียาฆ่ามอดไม่มีอะไรเลยนะครับ
ใช่ไหม
ห้องน้ำ
เอาน้ำเยอะๆเลย น้ำเยอะๆเลยแล้วจะลิ้นจะเขาจะฮีนเขา ฮีนเอานะเอาน้ำหลายๆเลยจ้ะ
บอกยัง
เอาเลยหลายๆเลย เขาสิฮีนเอา เขาเห็นแบบโบราณไหม
เออ โอเคพอยัง
เอาหลายๆหลายๆ
พอแล้ว
ข้าวบ้านๆเอาฟางปิดอะไรจ้ะ อันนี้คือเราจะได้น้ำข้าวด้วยนะวันนี้เราจะเอาน้ำข้าวมากินด้วยนะครับเราก็จะหุง
วันนี้จะทำอะไรกิน
วันนี้จะกินข้าวกับเกลือ เพราะเราไม่ได้ปลา
ข้าวกับเกลือ
ถ้าเราตกเบ็ดได้เราก็จะกินปลาด้วย ครับ ให้ข้าวมัน กึ่งสุกกึ่งดิบนะมีขุ่นๆแบบนี้บ้างใสๆบ้างอันนี้เราจะ ไปเอาน้ำมันออกแล้ว เราจะเอาน้ำข้าวมากินด้วยนะครับนี่เป็นข้าวอินทรีย์นะครับกินน้ำข้าวได้สบาย หอมมากเลย
หอมมาก
น้ำข้าวจะได้ไม่เยอะเพราะว่า <coughs> ใส่น้ำน้อย
หอมได้ดี
เนี่ยวิตามินเลยนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ
ยิ่งสีเป็นข้าวซ้อมมืออย่างดีเลยเนี่ย
ใช่เพราะเราสีธรรมชาติ นะสนใจนะครับทักทางเพจได้นะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะโชว์ความสวยของข้าวให้ดูมันสวยมาก เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไป ขึ้น
เม็ดสวยมากเลย
พอขึ้นเสร็จปุ๊บเม็ดจะเรียงเลย
นี่ต้องไปเอาไฟออกได้เนี่ย
อุ่นอุ่น ทีนี้ เราต้องแบบ ไฟกลางครับไฟอ่อนๆนะครับ เพราะว่า มันเกือบสุกแล้ว
โอ้ทำไมน้ำข้าวได้น้อยจัง
เกือบสุก ไฟกลาง
ของคนโบราณกินกัน
นี่ธรรมชาตินะ
น้ำข้าวได้น้อยจัง
ก็กินประมาณนี้
ไม่เป็นไรนี่ก็ไม้ธรรมชาติ
ความ
แล้วเดี๋ยว อีกพักหนึ่งเราก็มาเขย่ามันเพื่อไม่ให้มันติดหม้อ ไอ้น้ำข้าวที่เราได้เนี่ยครับเนื่องจากมันเป็นอินทรีย์นะครับเราทำแบบธรรมชาติไม่ใส่เคมีใดๆเลยนะครับ มันก็ทำให้เรากินน้ำข้าวได้อย่างบริสุทธิ์ใจ เชื่ออาจารย์ เชื่ออาจารย์
ครับ
คล่องคอมาก หอม
แนมไปแนมมาก็คือสาโทนะครับ <laughs> เพราะเป็นสาโทนี่คือน้ำเขานะครับ
น้ำข้าวสุดยอด
สู้ก้อย
เยี่ยมจริง
แสบดีวะกินได้เบิดเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้ยหัวชนกันแล้ว
เป็นไงบ้าง
มีความเป็นข้าว
ใช่มีความข้าวสูง
ข้าวปกติแหละ
เบิงครับ โอเคครับท่านผู้เบิงครับตอนนี้ก็น่าจะ
ครับ
หมายที่เรา
ลุ้นครับลุ้น
ตกปลาน่าจะไม่ได้แล้วคือเงียบมาก ทีนี้ก็มาลุ้นไอ้ที่
ครับแต่เมื่อคืน
มันปิดไปแล้วอ่ะท่านปิดไปแล้ว
แต่เมื่อคืน
นะครับ
เราลุ้นว่าจะเป็นตัวอะไรอยู่ในนั้น
โอเค มา จานเลยให้เกียรติจานคนลง
ครับคนละข้างเลยครับ
ผมลง อ๋อเหรอ
คนละข้างเลยครับ
ปล่อยเลยนะปล่อยเลยนะ โอ้โหหนักเว้ย หนักดินปะวะ
ดินออกก่อนครับ
หนักดินปะวะ
ใจเย็นนะครับ
โอ้ยท่อระบายน้ำ
เราไม่รู้ว่าอันตรายนะครับเราไม่รู้ว่าตัวอะไรอยู่ข้างในนะครับ
เอาเหรอ มันอาจจะมีสัตว์ประหลาดอยู่จริงใช่ไหม
ครับผม มาวางกันเลยครับ
เอาละ เอาละครับ คือจะกินเกลือเฮ้ยมันมีเสียงไหมจะกินเกลือหรือกินปลา
ครับ
กินปลาใช่ไหม
ครับ มาดูใกล้ๆเลยนะครับผม
ทำไมครับ
เฮ้ยป้าโอ้ยยัง
ปลาอะไร
น่าจะ
เดี๋ยวใจเย็นนะเดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นตัวอะไร
ตัวเงินตัวทองเปล่า
โอ้ป้าโอ้
อะไรอ่ะ ฮะ
เฮ้ย
น่าจะปลานิลหรือเปล่าไม่
น่าจะ ปลานิลหรือเปล่า
เอ้า
มั่นใจ
ได้ปลานิลเหรอครับ
อ้าว ไอ้ยะ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหอัดกันเลยครับเป็นกู้เลยครับ
โอ้โหอยากก็ได้ทองอยากก็ได้ทอง กูได้กินแล้วนะกูได้กินแล้ว โอเคโอเค
โอ้โห
โอ้จาน เจ๋งว่ะ
โอ้
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
เทก่อนเทก่อน
สองตัวเลย
เทก่อนเทก่อนครับ
เท
ครับกี่ตัวนะครับ
กี่ตัวกี่ตัว
สองตัว
สองตัวมา
สองตัวเหรอ เดี๋ยวสองมันบอกมาเดี๋ยวตัวเดียว
อุ้ย
มันบ่
โอ้
สาม
ฮะ
สามสอง อันนี้สองตัว
เขย่าเขย่า
อ๋อเขย่า
ออกแล้ว ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
โอ้ยอัดเลย
อุ้ยสองตัว บักอีก
อะไรครับ
โอ้โห
โอ้โห
อยู่นานไงน่าจะอยู่เป็นวันนะ
โห
น่าจะอร่อยมากเลย ก็แต่เอาออกยังไง
ออกไม่ได้
โอ้โห
ผมออกไม่ได้ครับ เข้าไปได้ไงครับเนี่ยงงมันเนี่ย
น่าจะปิดที่หายใจมันอะ
โอ้
เฮ้ยหายใจอยู่เลย
โอ้ ตัวเริ่มเลย
อย่าเข้าแค่อย่าขาอย่าขา
โอ้ย
อุ้ยสามตัวเหรอ
สามตัว
โอ้
รวยเลย
ว้าวใส่น้ำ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  ว้าว วันนี้รอดแล้ว
บอกหอยบอกกินแล้วบอกหอยกินไหม
หอยเอาทิ้งเลย
เฮ้ยรับปากรับปาก
โอ้โห บอกแล้วครับ
เหยื่อของคุณพ่อดีจัง ขอตัวใหญ่ก็ได้ตัวใหญ่ ขอตัวหน่อยก็ได้
ตัวใหญ่ๆนะ ฝ่ามือ
เอฟครับ
ถือว่าเราทำสำเร็จครับผม
มาหอย
เอา พวกเด็กๆถือด้วย
<laughs> สามตัว คือถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ปลาขอนะไม่ได้ปลาขอไม่ได้ปลาช่อน แต่เราก็ถือโอเคนะวันนี้รอดนะครับ
เอียน
สามตัวนะครับ เดี๋ยวเอาไปทำอาหารกันเดี๋ยวดูกันว่าทำอะไร โอเคครับ
โหสุดยอดเลยตรงนี้
มาเด้อพี่น้องกินข้าวครับมื้อนี้ก็ถือว่าได้ปลาเนาะแต่ว่าบ่ประสบความสำเร็จ
ครับเดี๋ยวมาง่ายอยู่ครับ
เพราะว่าอยากจะกินปลาช่อนแต่ได้กิน ปลานิล
ครับผม
นะครับไม่เป็นไรนะรอบหน้าไว้แก้ตัวครับสำหรับวันนี้ก็ได้เพียงพอกับอาหารให้เด็กๆกำลังเติบโตนะครับ3คนนะเด็กๆ
ครับผม
อย่างนี้แหละครับลูกชาวนาครับ
เจ้านา
แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
อาหารปลาครับ
ข้าวหอมละมุนนะครับฝากไว้ด้วยพวกเราทำด้วยความตั้งใจแล้วก็ผลิตแบบไม่มีสารเคมีใดๆเลย
ครับผม
กระบวนการสีก็ธรรมชาติข้าวนี่แหละที่เรากินกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับติดตามเพจสำหรับนี้เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้ากับรายการจังแมนคักนะครับวันนี้ขอแซบก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
เนื้อปลาหวาน ผม
บ๊ายบาย
ครับผม
กดไลค์ด้วย
กินข้าวกินปลากินปลากินเบิ่งแซ่บปะ ปลาแซ่บปะ
อร่อยมากนะครับ
โอ้แซ่บแซ่บ แซ่บไหมแซ่บไหมวะ เขาแซ่บปะ โอ้ยไข่ของ
ครับ เขานุ่มแห้งด้วยครับ สุดยอดครับ